ป๊าด แล้วแลงพุ้นเด้นี่โหน่ง
ว้าย บ่กินมันได้ หิโตนมัน
แล้วโตนอีหยัง อันซิดปลากันยังซิดเนาะ อันนี้กุ้งห้าโตพุ้นเด้นี่
บ่กินดอก
เอาไว้
ไปลูก ลงไป
อันอีหยังละดิ้นอยู่ทางพุ้นละโหน่ง
กุ้งหั่นละ
อุ้ย โตมักใหญ่หนึ่ง โอ้ สู สูอย่าไปทางพุ้นเด้อ อันมันบกทางพุ้นน่ะ
มันใจแสดงว่ามันย่างไปทั่วที่ทั่วแดนนี่ ยิงมาแม่นี่ มาแม่นี่
เออ
เนี่ย บ่รู้มันสิไปไสของมัน มันสิต้องย่างไปทางไหนสักที
อันนั้น อันมันคือเจาะฮูลงไปละบัดที่นี่
มันขุดฮูมันละมั้ง
เอาสู
มันเฮ็ดฮู
อ๋อ สูเฮ็ดฮูอยู่ติ ว้าย คือน่ารักแท้
ยุบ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 อยู่ในคลองอะแม่นเบิดเลยเนาะ
อุ้ย พุ้นนะ <laughs> มันอยู่ใต้น้ำก็มีอีกนู่น เอา งมเอาดีๆ นี่ เฮาได้เป็นโลพุ้นได้น้อง
บ่ กินเห็ดซะ
กินเห็ดซะ เอา พุ้นน่ะ พุ้น ทางหลังนี่ก็แม่น โอ้ สมพ่อข่อยเห็นไอ้เศษมันตาย พุ้น พุ้นน่ะหนู เอา ฮู้แล้วบัดทีนี้ อู้ย พุ้นน่ะ ตามทางพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แดงจึ้งเคิงอยู่ เอา มันคือเฮ็ดคือโตเมื่อกี้แท้
อ้าปากงาบๆ อยู่
เออ อ้าปากงาบๆ สิกัดหมู่ข่อยไหม ข่อยก็บ่ได้ว่าอยากกินแต่พุ้นน่ะ ปื๊ด เอา หนู เฮาได้เห็นปนแลงพุ้นเด้นี่น้อง ป๊าด ตัวนี้ตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้แฮงใหญ่พี่หญิงพี่
เว้ย
พี่ บักใหญ่นี่
โอ้โห สองตัว ว้าบ <laughs> ว้าย น้อง อุ้ย
เอา เอา เอา
เอา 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 ป๊าด จะจับขึ้นมาเบิ่งนะ โอ้ ว้าย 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 ว้าย
มันบ่มีหยังกินดอกนี่ มีแต่อันนี้นี่ น้อยๆ นี่
แซ่บเด้ ข้างในมันน่ะ
เอาไปลูกไป ไปอยู่น้ำน้ำ
หุ่นตัวน้อยก็มี หุ่น ไป สิงอยู่อันใต้น้ำมันน่ะ
หลายอยู่
โอ้ โอ้ สู โอ้ หนู เอาเลยเลยลูก ยังไม่หิว กินบ่เป็นดอก
หุ่นกินอยู่ เป็นสายอยู่
ปื๊ด เข้าขึ้น บ่แม่นว่าสิได้เห็นง่ายๆ ได้โหน่ง อันเนี้ย
เออ มันหยังแม่นตัวใหญ่มันบ่ หรือมันหยังขอนไม้ พี่ แม่นเบิด
โอ้ย
แล้วมันออกมานำป่าเดี๋ยวบ่เห็น
โอ้ย ว้าย มันออกมาจากไอ้สาน้ำพุ้นน่ะ
มันก็ออกมาจากสาใหญ่พุ้นเนาะ
เออ สาใหญ่
ได้อะ
แล้วมันเป็นคลองบัดทีนี้ มันสิลงไปสาทางล่าง มันสิเป็นสาใหญ่อีก อุ้ย ตัวนี้แหม ป๊าด ตัวนี้แหม ปึ๋ง <laughs> หงาย หงาย โอ้ย
ฝนตกน้ำมันไหล มันไต่ขึ้นมานำ ในฮูก็แม่น ไม่ถึงในฮูก็มี
เออ เฮา ข้างนั้นมีบ่ล่ะ บอกไอ้คนขี่ม้าเนี่ยว่า ไอ้นั่น กุ้งเจ้าออกว่าจ้ะ
ให้เราฮอดกวงให้ยัง
ฮอดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย นี่ เฮาว่าสิมาปล่อยหนองนี่นะ
มันขึ้นมานี่แหละ มันขึ้นไปเองเฮาว่า
พุ้นน่ะ พุ้นอยู่นำสายน้ำพุ้นน่ะ
ป๊าด ปล่อยแล้วมันก็ไต่ขึ้นไปอีกหญิง
ปื๊ด พุ้นน่ะ ปื๊ด น้ำมันล้นสา
ปลา ปลามี
ป๊าด โอ้ย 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 ตัวใหญ่แท้ ว้าย น้อง
มันเร็วได้หญิง เวลามันอยู่ในน้ำมันถอยไปพุดพุดพุดเลย
โอ้ ป๊าด ป๊าด
โอ้ย มาถอดนั่นน่ะนี่
เออ อันเอาไก่มาเด้อ เอาไก่แล้วก็ใส่ไม้ เอ้ย ใส่เชือกผูก แล้วก็จิ้มลงไปใต้ดิน แล้วก็ยกขึ้น
ในป่าไปเที่ยวหมูตรงเลย
นั่นเด้ นั่นเด้ แม่นบ่ โอ้ เห็ดแดง เออ ไปเฮา โอ้ย ว่าสิเอากุ้งจักหน่อย ปื๊ด อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย เอ้า บัดนี้นี่ น้ำหลายจน ถ้าแม่นมันเป็นจั่งซี้ไปตลอดนี่ ป่านี่สิมีฮอดปลาข่อพุ้นเด้นี่ เอาไป หมู่ข่อยบ่ได้เอาถุงมาใส่กุ้งซื่อๆ ดอก
เอาปลาข่อมาปล่อย
ถ้าแม่นได้เอาถุงมาใส่กุ้งนี่ โอ้ย
คุณดำอุ่นทุ่มอยู่ เป็นตอเป็นตออยู่
เอ้า มันคือหายไปแล้วล่ะ
คุณเด้ เป็นตอเป็นตออยู่หั่น
โอ้ย ตะกี้มันกากซากอยู่ได้นอง มองเขามาน่ะ
เดี๋ยวดอกบักใหญ่เลย
บ่ ยังอยู่บ่ โอ้ คือจั่งคนมาเอาไปนี่ละน้อง
เอาไปนำแต่ดอกใหญ่ก็มีอยู่เด้อนี่
มีคนมาเอา สว่านอยู่ใต้ต้นไม้ยังอยู่ เหลือให้เฮาอยู่ อู้ ดอกใหญ่ก็ใหญ่อยู่ โอ้ โอ้ ได้ป่นอยู่ดอกเฮา เนาะ นำมื้อนี้ก็เหลืออยู่ดอกพี่น้อง เหลืออยู่ เหลือกินอยู่ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย ช่องตะเข็นก็มี ดอกหนึ่ง ได้ช่องตะเข็นดอกหนึ่ง พอแล้วข่อยนะ หุ้ย เห็ด เห็ด เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งขาลายเน่า น้อง ข้ามมานี่เลยก็ได้ตั๊วเนี่ย นี่ มาโลดนี่ ดำปี๊ปี๊อยู่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มาแม่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ บ่แม่นแค่นี้เด้ ต้องไปเอาอันนั้น เดิ่นหรรษา เขาเอิ้นว่าเดิ่นหรรษาและลานหรรษาคือกัน ชื่อเดียวกันพี่น้อง อุ้ย อันน้อยๆ นะบ่ต้องไปคีนเอาดอก เห็นไป น่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปอันเบิ่งทางพุ้นเด้อ เป็นนักสำรวจข่อยนะ ข่อยมักมาสำรวจก่อนหมู่ หม่องใดมีหลาย หม่องใดมีน้อย หม่องหลายๆ ข่อยก็เอา หม่องน้อยๆ ไว้ให้หมู่ ปกติเดิ่นนี่สิหลาย นี่ กำลังใหญ่ มีคนมาเอา เดิ่นนี่นะ อุ้ย น้องกุ้ง คิดฮอดสมัยก่อน แถวนี้นี่ ทอมเป็ดเดลหมอกนี่ทั้งแถบเลย ตอนนี้บ่ค่อยมี บ่เห็น เรียกได้ว่าดับแนว บ่ค่อยมี เห็นก็บ่กี่ดอก